เริญพระกรรมฐาน เพื่อให้จิตใจของพวกเราทั้งหลายตั้งมั่น หาที่ตั้งของใจ ก็เดินตามที่พระพุทธเจ้าสอน หนทาง แห่งความเจริญ ก็คือ สติปัฏฐาน สติปัฏฐาน ฐานที่ตั้ง กายานุปัสสนาสติปัฏฐานตั้งกายตั้งจิต ดูกาย ทั้งภายในและภายนอก เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน รู้เวทนาทั้งภายในและภายนอก จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานรู้จิต เว ธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐาน รู้ธรรมมันเกิดขึ้นและดับไป รู้จิตเกิดขึ้นและดับ การเจริญกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เราฝึกเริ่มต้นโดยการรู้กาย เมื่อรู้กายแล้วเวทนาก็ดีจิตก็ดีธรรมก็ดีก็จะรวมลงในอันเดียวกัน เมื่อรู้จุดแรกจุดอื่นก็ เป็นสิ่งที่ง่าย บันไดขั้นแรก คือการรู้กาย จึง ต้องมาฝึก อบรมบ่มนิสัย เริ่มจาก การรู้กาย เพื่อให้เกิดความสุขในปัจจุบันและเป็นวิบาก บัดนี้เฮาทั้งหลายสำรวมอินทรีย์ รู้กายทั้งปวง ทำความรู้สึกในกาย ตั้งแต่ฝ่าเท้าจรดถึงหัว ตั้งแต่หัวลงไปจนถึงฝ่าเท้า ในอิริยาบถใดๆก็ตาม ยืนเดิน นั่งนอน ทุกคนมีหัวมีฝ่าเท้าคือกัน ตั้งแต่หัวไปถึงแม่หัวแม่มือนิ้วมือ ขึ้นมาจากนิ้วมือมาหอดหัว รู้กาย รูปกายทั้งปวง ทำความรู้สึก รู้กาย รู้เมื่อคิง รู้เมื่อกาย ทั้งเบิด กายตั้งอยู่เช่นใด ขดงอแนวใด นั่งในอิริยาบถใด ยืนในอิริยาบถใด นอนในอิริยาบถใด ทำความรู้สึก อยู่ บ่อยๆแล้วเราทำความรู้สึกหูเมื่อคิงอยู่ตลอด แล้วก็จับ รู้กายที่ละเอียดเข้าไป เมื่อรู้กายเช่นนี้จะมีหูสัมผัส อันเกิดขึ้นในกาย เย็นร้อนอ่อนแข็ง อากาศร้อนก็รู้ถึงความร้อน ความร้อนบ่ต้องดิ้นรน เฮาก็นิ่ง ยิ่งทำความรู้สึกนิ่ง จิตนิ่ง คำว่านิ่งของกายก็คือบ่ติง ร้อนแห้งก็บ่ติง นิ่งๆ เปิดพัดลมมาสัมผัสในกายก็มีความร้อนไอร้อน เรียกว่าโผฏฐัพพะ โผฏฐัพพะกระทบกาย สัมผัสชาเวทนาเกิดขึ้น เวทนาเกิดขึ้นก็คือความรู้ร้อน เย็น หูร้อนหูเย็นสัมผัสที่กาย สัมผัสลงไปถึงที่ใจก็คือพอใจ บ่พอใจ หรือเป็นธรรมดาเป็นกลางๆ อันนี้ก็เวทนา เฮาสิเห็นว่าถ้าตั้งจิตตั้งกาย รู้คือพระพุทธเจ้าบอก มันก็เป็นสิ่งที่รู้ตามกันไป เมื่อรู้กายก็เห็นเวทนา รู้เวทนาด้วย ลงโตกัน แล้วก็จับที่ลมหายใจ รู้กายหยาบ แล้วก็รู้กายละเอียด ตัวนี้ตัวสำคัญ รู้กายละเอียดก็คือรู้ลมหายใจ หายใจเข้า รู้ลมกระทบปลายจมูก ลงไปผ่านช่วงอกลงไปกระทบ กลางตัว ท้อง หายใจออกท้องยุบลงผ่านช่วงอกขึ้นมากระทบปลายจมูก พร้อมกับใส่คำภาวนา แต่ที่จริงมหาสติปัฏฐานนั้นพระพุทธเจ้าบ่ได้ใส่คำภาวนาแต่ตามรู้ ที่ใส่คำภาวนาก็เพื่อ เอิ้นว่าเฮ็ด หลายๆอย่าง เฮ็ดงาน เอางานให้จิตทำหลายๆอย่าง เพื่อจะคำภาวนาไปตัดปรุงแต่ง วจีสังขารบ่ให้มันผากมันเบาไปทางอื่น ตัวปรุงแต่งความพูดความเว้าทางใน ไปตัดวจีสังขารบ่ให้มันปรุงแต่งขึ้นไป ใช้คำภาวนา ถ้าผู้ใดเฮ็ดนำลองปฏิบัติจั่งซี้สิเห็นความสุขในปัจจุบันแป๊บเดียว หายใจเข้า รู้ลมหายใจเข้าไปถึงท้อง ลมตั้งอยู่เกิดขึ้น หายใจออกมา ด้วยความที่เฮาทั้งหลาย เคยฝึกสมาธิมาบางคนเคยสงบ แต่ภาคหลังมาสมาธิหายไปบ่สงบ หลายๆคนเคยถาม มีครูบามาหา ว่าแต่ก่อนนั่งเป็นจั่งซี้บาดนี้นั่งมันบ่เป็นมันวุ่นวาย นั่งก็บ่ได้จิตวุ่นวายแล้วก็สมาธิมันสั้น ก็เลยบอกแนะนำกันว่า อันนั้นเหตุผลที่พวกเราฝึกสมาธิบ่มีฐาน ทิ่มฐาน มีแต่อาศัยการว่านั่งเพ่งอยากให้สงบอย่างเดียว ใหม่ๆสงบต่อไปจิตกิเลสมันพัฒนา มันบ่สงบ ต้องคืนกลับไปตามคำสอนพระเจ้า ตั้ง ฐานที่มั่นไว้ที่กาย มีสติหูเมื่อกาย หูเมื่อลมหายใจ กายหยาบหูเมื่อทั้งหมดตั้งแต่หัวจรดเท้า กายละเอียดหูเมื่อลม ลมกระทบปลายจมูก กระทบหน้าอก กระทบ ท้อง รู้ลมหายใจเข้าใจออก เพิ่มพุทธานุสติเข้าไป ผู้ใดยังมีความสุขในปัจจุบัน และอยากให้จิตสว่างไว หายใจเข้าไปหยุดความรู้สึกตั้งความรู้สึกไว้กลางกาย กลางกายกลางตัว เอาแบบครูบาอาจารย์สอน รู้กระทบภายนอก กระทบ หน้าอก กระทบจมูก กระทบ กลางตัว กระทบท้องปรุงขึ้น หูเมื่อกระทบภายนอกแล้วหูกาย ภายในเข้าไปอีก คือรู้ลมไหล ตามลมเข้าไป เข้าไปสู่โพรงจมูก เข้าไปสู่ดัง สู่โพรงจมูก เข้าไป แล่นลงลำคอลงไป ทบหน้าอก ตั้งอยู่ในกลางตัว กลางตัวนั่นก็คือ เอา กลางตัวก็คือเหนือสะดือขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เพิ่นว่า ให้กลางตัวจริงๆเฮาก็เอาไม้หรือเอา เชือกมาขึง ดึงจาก ข้างหน้าเหนือสะดือไปหาหลัง ข้างซ้าย ส่วงข้างซ้ายข้างขวา ดึง ขนานกันที่ตรงกลางกาย นึกตรงนั้นเป็นที่ฐานที่ตั้งกลางกาย นึกน้อมเอาภาพ เอาพระพุทธรูป ผู้ใดมีพระพุทธรูปเพิ่มพุทธานุสติเข้าไป ผู้ใด มีพระอยู่ในวัดอยู่ในบ้านหรืออยู่ในไสที่เห็นแล้วมันมีความงดงาม ถูกตาถูกใจ พอนึกภาพได้ หายใจเข้าไปหยุดกลางกายนึกว่าพระพุทธรูป องค์นั้นละ นั่งอยู่ตรงจุดศูนย์กลางกาย อาจจะเป็นองค์เล็กๆน้อยๆก็ได้ เอาใหม่ๆน้อยๆหายใจไปหยุดเหมือนพุทธรูปนั่งอยู่กลาง นึกภาพพุทธรูปบาพุทธรูปนั้นนั่งอยู่กลางกายนึก หายใจออก รู้ลมหายใจออกสุดกระทบ หายใจเข้า อย่าพึ่งพาวเพ่งให้มันดับ เฮ็ดสมาธิแบบนี้ บ่แม่นเฮ็ดเพื่อจะเพ่งเข้าไปให้จิตดับบ่ฮู้หยัง ไอ้ตัวนั้นก็ ลองเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดได้ดับมิดบ่ฮู้ภายในภายนอก แต่ว่ามันเป็นการสมาธิกดทับเพ่ง ดับแล้วบ่ฮู้หยัง ตัวอาจจะเต็งตรงเป๊ะแต่ออกมาบ่มีปัญญา บ่ฮู้หยังออกมาก็บ่ฮู้หยังบ่มีปัญญา เฉลียวฉลาดเกิดขึ้น บ่ฮู้เข้าไปดับบ่ฮู้ตัวนั้นก็เฮ็ดได้ แต่ว่าเฮาบ่เอาบ่จั่งซั้น เอาเป็นว่าเอาความสุขในปัจจุบันแล้วก็เป็นวิบาก หายใจเข้ารู้หูเมื่อ หูเมื่อคิงภายนอกหูเมื่อลมหายใจแต่ว่าเอาใจไว้นำพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง ตั้งไว้กลางตัวหายใจเข้ามองเห็นพุทธรูปอยู่ หายใจออกมา มองเห็นพุทธรูปอยู่ใช้คำภาวนาพุทธ เห็นพุทธรูป โธเบิ่งพุทธรูป ตั้งกาจิตไว้กลางกาย จะนั่งเป็นคนนั่งได้งามนั่งได้ตรงนั่งได้เที่ยง แล้วก็สิเบาเริ่มจิตมีสงบเริ่มเห็นพระพุทธรูปชัดขึ้น มีเห็นพุทธรูปชัดขึ้นกลางกายจิตก็สิเบากายสิเบา เมื่อจิตเบากายสิเบา แต่ก็ยังมีความสว่างขึ้นในตา การมองเพ่งพุทธรูปอยู่กลางตัว จะนั่งได้งามแล้วก็ เบา หูว่าปวดแอวปวดหยังมันสิคอยหายไปปวดแข้งปวดขาหายไป ถ้าโตเฮานั่งบ่เที่ยง มันสินั่งเที่ยงเองโดยอัตโนมัติ ที่นั่งได้งามนั่งได้เที่ยง ผู้ใดเฮ็ดถูก ก็สิเห็นเลยว่าผู้นั้นนั่งงาม นั่งได้เที่ยงก็สิเริ่มเบิ่งพุทธรูป เห็นพระรูปกลางกายเห็นพระรูปกลางกายก็สิมีความสุขขึ้นมานิดๆเอิ้นว่าปีติมีปิติซาบซ่านเกิดความสว่างในตา จะมีความสว่างขึ้นในตา แล้วก็เห็นความสว่างโพ่งกลางกายหายใจเข้ามองลงไปเห็นลมหายใจผ่านลงไป กลางตัวเห็นพระพุทธรูปนั่ง พุทนึกถึงคำว่าพุทโธคือนึกน้อมเอาพระพุทธเจ้า พระพุทธรูปนั่นคือตัวแทนของพระพุทธเจ้า อย่าประมาท พระพุทธเจ้าแม้นพุทธนิพพานไปแล้วแต่สัพพัญญุตญาณญาณแห่งพระพุทธเจ้ามากมาย พระพุทธรูปเฮ็ดขึ้นเป็นตัวแทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เฮาตรงจงคิดเสมอว่า พุทธรูปองค์หนึ่งองค์นั้นก็เหมือนพระพุทธเจ้าองค์นั้นองค์หนึ่ง องค์ใดก็ตาม เพราะว่าผู้เฮ็ดนั้นเฮ็ดว่าเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว คันเฮาเชื่อมั่นในสิ่งจั่งซี้ เชื่อมั่นในสัพพัญญุตญาณแห่งพระพุทธเจ้า ศรัทธาย่อมมีปรากฏเกิด การกระทำย่อมบ่ไร้ผล หายใจเข้ามองดูพุทธรูปตั้งอยู่ศูนย์กลางกาย จากน้อยๆค่อยสว่างขึ้นสว่างขึ้น เริ่มมีความสว่างโตบุคคลนั่งก็เริ่มเที่ยง นั่งไปสักพักก็มีความรู้สึกปวดขาบ่ปวดได้ยินหูหูได้ยินชัดเจนสิ่งภายนอก แต่สิบ่รำคาญ บ่ให้ปฏิเสธการได้ยิน แต่สิได้ยินเสียงดังว่าพูด ได้ยินเสียงภาวนาเจ้าของดังกว่าเสียงภายนอกอีก ยิ่งดังมากแสงสว่างก็จะปรากฏมากขึ้นอยู่ในกลางกายเป็นลำแสง ต่อมาพระพุทธรูปก็จะมีความสว่างขึ้น พุทธรูปองค์เล็กๆน้อยๆ ที่เฮานึกว่าเพิ่นนั่งอยู่กลางกายเฮาจะมีความใหญ่ ขยายขึ้น มีสว่างขึ้น สว่างขึ้นตามลำดับ เมื่อจิตเฮาบ่กระสับกระส่าย บ่ฟุ้งพุ่งไปทางอื่น คือตั้งใจว่าเฮาจะรู้การหายใจเข้าไปแล้วก็รู้พระพุทธรูป เห็นมองดูพุทธรูป เหมือนกับเฮานั่งจ้องมองเบิ่งพระพุทธรูป แล้วก็เห็นร่างกาย รู้ร่างกายตัวนี้ตั้งปัก เมื่อสมาธิได้ระดับหนึ่ง ร่างกายเฮาสิรู้ว่ากายเฮานี่นั่งตรงเป๊ะ รู้กายทั้งปวง แต่ว่า จะบ่มีความอึดอัด ขัดเคือง จะมีความรู้สึกว่ากายตัวนี้ตั้งตรงเหมือนกับเอาไม้ปัก ลง จุดใดจุดหนึ่งที่ตั้งเที่ยง จะมีความรู้สึกสัมผัสกายตั้งแต่ก้นตั้งแต่ อ่า มองใดสัมผัสก้นหูเบิดฮอดหัว แต่ว่าเราก็เห็นกลางกาย เราเห็นพุทธรูปอยู่ เห็นแสงสว่างที่ปรากฏเกิดขึ้น ในความในตา พอมองดูพุทธรูปก็มีความสว่าง สัมผัสกายภายนอกที่กระทบก็หูเบิด มองดูพุทธรูป พุทธรูปจะเริ่มขยายขึ้น ขยายขึ้น ตามกำลังของสมาธิ เกิดเป็นแสงสว่างต่อไปก็จะมีความสว่างพุ่งออกจากกายเฮา ทั้งเบิด เมื่อมีความแสงสว่างอยู่ในกาย จิตก็จะมีความนุ่มนวล ในร่างกายของเรามีความรู้สึกสัมผัสนุ่มนวลเหมือนกับปุยนุ่น เหมือนกับสัมผัส ใดๆที่พัดมาทางนอกนุ่มๆ แม้นว่าอากาศร้อนๆลมพัดมา เหงื่อออกก็จะมีความเย็นทั้งในคอยเย็นสว่าง มีความเย็นมีความสว่างแผ่ออกจากพระพุทธรูปมา นึกเอาภาพพุทธรูปองค์น้อยๆนั่นก็จะคอยขยับขึ้นใหญ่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  ต่อมาเรานึกเอาพุทธรูปนั้นให้ขยับขยายใหญ่ ขึ้นอยู่กลางตัวเฮาเหมือนพุทธรูป อ่า ซ้ำความยาว ความใหญ่ซ้ำพุทธรูปที่อยู่ห้องพระเฮา ที่พุทธรูปที่องค์ที่เฮาเห็นเฮาตั้งอยู่ต่อหน้า นั่งอยู่กลางตัว หายใจเข้ามองดู มีความสว่างขึ้น สว่างขึ้นตามลำดับ อันนี้พื้นฐานการปฏิบัติ ถ้าจิตสว่างระดับนี้ก็จะมีความสุขในปัจจุบัน เบาม่วน จะมีความอิ่มเอิบ ยิ้มแย้มแจ่มใสม่วนเบาสบาย ก็พยายามประคองจิตไว้ ความนุ่มนวลของพุทธรูปก็จะสว่างขึ้นตามลำดับ รู้กายทุกส่วน ถ้านั่งไปจักหน่อยก็จะรู้สึกว่ากายเฮาใหญ่กว้างใหญ่ สูงใหญ่ หาที่สิ้นสุดประมาณบ่ได้ ถ้าเหมือนเฮาเพ่งลงจากข้างบนลงไป ก็จะมีความรู้สึกว่า ตัวเฮาสูง ใหญ่ละลิ่วแสงสว่างปรากฏเกิดขึ้นอยู่ในในบ่มืด สัมผัสรู้หูได้ยินเสียงทุกอย่าง แต่จิตเฮาสิบ่กระสับกระส่ายพยายามประคองจิตไว้ ในคำภาวนาพุทโธดูพระพุทธรูปอยู่มองดู ก็จะมีความสุขอิ่มเอิบซาบซ่านแผ่มาถึงกาย แผ่มาสู่กายกายใจก็จะเย็นกายจะเย็นภายในแผ่ออกมาแผ่ออกมา บ่มีความทุกข์เดือดร้อนบีบคั้นใจและก็บ่มีความทุกข์เดือดร้อนบีบคั้นกาย แม้นกายจะมีความลำบาก เย็นร้อนอ่อนแข็งกระทบ แต่ใจก็จะบ่ถูกกระทบใจก็จะเบาสบายพอใจไว้นำพุทธรูป เอาใจไว้นำพระพุทธเจ้า เอาพุทธเจ้าไว้ในใจเอาใจไว้นำพระพุทธเจ้าคือน้อมใจนึกถึงเพิ่นตลอด แล้วเอาพระพุทธเจ้าไว้ในใจคือเอาเพิ่นตั้งไว้ที่กลางกาย ในหัวใจของเรามีพุทธะอยู่ตลอด มองดูพุทธรูป นั่งหลับตาแต่ว่ามองเห็นพุทธรูปนั่งอยู่กลางตัวตนเอง นึกน้อมถึงพระพุทธเจ้าเอาจิตไว้กลางกาย ไว้นำพระพุทธรูปที่นั่งอยู่กลางกายหายใจเข้าเบาๆคอยประคองลมหายใจ หายใจเข้าหูเมื่อคิงเห็นพระพุทธรูปหายใจหูเมื่อคิงเห็นพระพุทธรูปอยู่ มองดูพุทธรูปหากว่าพุทธรูปนั้นเลือนลางหายไป ก็พยายาม ไปดูมองมื่นตาลืมตาเบิ่งพุทธรูปให้ชัดเจน ให้ชัดจนว่าเฮาฮู้พุทธรูปชัดเจนแล้วก็ หลับตาลงนึกถึงมองเอาพุทธรูปไว้กลางตัวมอง หลับตาลงมันสิมีความสว่างจ้าขึ้นทันที มีความสว่างอยู่ในตา เหมือนกับเฮาเปิดไฟเหมือนกับมืดๆกลางคืนมืดๆเฮาเปิดไฟมันมีความสว่างอยู่ในตาขึ้นมา อันนี้คือพื้นฐานในการปฏิบัติ เรียกว่าฝึก รู้กายทั้งภายในภายนอกแล้วก็ เพิ่มพุทธานุสติเข้าไป เจริญกายานุปัสสนาและ พุทธานุสติผสมกัน จะมีความสุขในปัจจุบัน คันเฮ็ดเป็นจั่งซี้แล้วก็ม่วนในการนั่งสมาธิ อยู่ผู้เดียวก็ม่วน บ่จำเป็นจะต้องมีหมู่มากหมู่น้อย ตอนนั่งสมาธินี่บ่จำเป็นจะให้คนรู้หรือบ่รู้ มันจะมีความสุข ถ้าเฮ็ดจั่งซี้ได้ คันยามใดก็เฮ็ดได้ คำว่าเฮ็ดได้บ่แม่นสิมานั่งตั้งท่าหลับตา พยายามประคองตน เวลากินข้าวก็นึกถึงกลางกาย ก็จะเห็นพุทธรูป มีความสว่างนั่งอยู่อมยิ้ม เห็นเขาชัดๆเห็นหน้าเห็นพระพักตร์พุทธรูปชัดเจนใส จักหน่อยพุทธรูปสิยิ้มใส่ คำว่ายิ้มใส่เมื่อจิตเฮามีความเบิกบานอิ่มเอิบ เฮาเห็นพระพักตร์แห่งพุทธเจ้า พระพุทธรูปที่เฮามอง เหมือนกับพุทธองค์ยิ้ม แต่ก็ต้องน้อมใจศรัทธาให้มีมาก ตัดความกังวลลังเลสงสัย สำคัญตรงนี้นิวรณ์ทั้งห้า ถ้าปฏิบัติต้องเรียนศึกษาเรื่อง ศัตรูหมู่มารคือนิวรณ์ห้า อย่าลังเลสงสัยแม่นบ่ มันสิได้บ่ มันสิเป็นบ่ หรือจั่งใดบ่ เพิ่นคันคิดจั่งซี้ นิวรณ์ครอบงำก็แน่นอนว่าสมาธิ ก็บ่สามารถที่ตั้งอยู่ได้ คันนิวรณ์เกิดขึ้นมันทำลายสมาธิ ต้องตัดความสงสัยกังวลแม่นบ่หรือบ่จั่งใดบ่ มันแม่นมันคือบ่ มันเพิ่นบ่ตั๋วเฮาบ่ มันสิเป็นคือว่าอีหลีบ่ คันเป็นจั่งซั้นนั่นเรียบร้อย สมาธิบ่เกิด เพราะว่ามันเป็นคู่ปรับของสมาธิคือว่าลังเลสงสัยในข้อวัตรปฏิบัติ คันเฮาสิเฮ็ดสิ่งใดต้องใจหนักแน่นมั่นใจว่า เอ้า เฮ็ดจั่งซี้ลองเบิ่ง มันสิเป็นคือเพิ่นว่าบ่ ถ้าตัดสินใจจั่งซี้ เป็น ถ้าเฮ็ดไปแล้วก็คิดว่ามันสิเป็นจั่งซั้น มันสิแม่นบ่ ครูบาอาจารย์เฮาคือจั่งบ่ว่าจั่งซั้นบุ แม่นบ่ เฮาเรียนมาคือบ่ว่าจั่งซี้บุนี่ เรียบร้อยมันก็บ่เป็น อันนี้ก็ฝึก เพื่อให้เกิดทุกคนมีความสุข ในปัจจุบันและเป็นวิบาก สิเป็นพระอรหันต์พระอริยเจ้าเออตัวนั้นก็จั่งว่ากันไป อันนี้เว้าพื้นฐานการปฏิบัติเฮ็ดให้มันได้จั่งซี้ก่อน จะมีความสุขในปัจจุบัน อยู่ผู้เดียวก็มีความสุขสินั่งกันอยู่ผู้เดียวสิเห็นคนนั้นนั่งนิ่งอยู่เรื่อย เบิ่งพุทธรูปมีความอิ่มเอิบอยู่ในใจ อารมณ์จะหายสิบ่มี ถ้าเมื่อมองเห็นพุทธรูปอยู่กลางตัวใจเย็นอยู่สิบ่เห็นความจะหาย ความจะหายหงุดหงิดรำคาญ หุนหวยจะหายไปจากใจสบายนิ่ง สบาย มีความนั่งนั่งก็นั่งได้ตัวตรงงาม มองดูพุทธรูปหายใจเข้าดู ภาวนานำพุทธ หรือสิว่าพุทโธ พุทโธ พุทโธก็ได้ที่เว้านี่ผู้ ผู้เว้าสู่หมู่ฟังนี่ก็ลองเฮ็ดมาแล้วก็ปัจจุบันก็ยังเฮ็ดคือเก่า ตลอดระยะเวลาอยู่ในศาสนาผ่านมาก็บ่เคยเบื่อในการปฏิบัติเพราะ มันมีความสุขเป็นปัจจุบันและเป็นวิบาก แม้นจะทุกข์ยากลำบากเย็นร้อนอ่อนแข็งตากตำทำงานมีแรงกระทบ มีคนตีฉินนินทาขวนให้ใส่ร้ายป้ายสีนินทาบ่เปิด แต่เครื่องอยู่ของใจมีคือมีพุทธเจ้าอยู่ในใจ ก็เป็นเครื่องอยู่ เมื่อลำบากเมื่อมีปัญหานานา ก็คือเอาใจไว้นำพระพุทธเจ้าเอาพระพุทธเจ้าไว้ในใจ เมื่อใดโอกาสก็น้อมใจไปหาพระพุทธเจ้าเห็นพุทธองค์นั่งอยู่ในตัวในกาย ก็จะรู้ว่ากายของเราเป็นโพรงใหญ่เมื่อเสมือนถ้ำเสมือนถ้ำเฮา ความรู้นั้นอยู่กลาง ตั้งไว้กลางตัวจะเห็น จิตเฮากับกายเป็นคนละสองแยกออกเป็นสองอย่าง กายตัวตั้งนี่ต่างหาก จะมีอีกตัวหนึ่ง ที่ซ่อนอยู่ในกาย ตัวนั้นสามารถเอาออกไปแล้วก็ดู เหมือนพระพุทธองค์นั่งอยู่ในกายแสงสว่างนวลๆต่อไปก็จะมีความสว่างใสขึ้น ใสขึ้นใสขึ้นกลางตัว งดงาม จิตใจจะอิ่มเอิบซาบซ่านมีความสุขณ ปัจจุบันภายใน เอาวันนี้ให้ตั้งใจพยายามเฮ็ดเอา นั่งเอาผู้ใดนั่งได้ระดับนี้ก็ ถือว่า มีความสุข แล้วก็แนะนำกันไปเต็มเป็นขันเป็นขันถ้านั่งนำได้จังซี่ จะมีความพิเศษไปยิ่งกว่านั้น ถ้ามีความสว่างปรากฏเห็นพระรูปใสแจ๋วอยู่ในตัวแล้วผู้ใดสามอยากทดสอบทดลอง ในการว่า โลกทิพย์ อันมีแดนภพภูมิ สวรรค์ พรหมโลกหรือนรกเป็นจังไดแน่ เฮาก็สามารถจะ ไป หรือสามารถจะมองเห็นได้ด้วยอำนาจพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าต้องฝึกให้เห็นพระพุทธรูป ที่มีความสว่างอยู่กลางตัวซะก่อน ตัวนั้นจะแนะนำกันไปอีกขั้น เป็นขั้นเป็นตอนแต่ว่าพยายามเฮ็ดตรงนี้ให้ได้คือ เห็นพระพุทธรูปอยู่กลางตัว รู้กายทั้งปวงแนวนี้บ่แม่นว่าจิตดับบ่แม่นบ่คิดหยังนี่คิดพุทโธภาวนาให้ภาวนาพุทโธไว้ มองดูพระพุทธเจ้า หูได้ยินเสียงก็อย่าตามมันไป หูสิได้ยินเสียงชัดเจน แต่มันบ่รำคาญ ความรู้สึกจะรู้สึกทั่วกาย กายทั้งปวงรู้ บ่ให้เพ่งจิตเข้าไปให้ดับ ถ้าเพ่งจิตเข้าไปดับ มันเลยไป มันดับ มันบ่ฮู้หยัง เพ่งเข้าไปเลยเถิดเข้าไปดับ บ่ฮู้หยัง ออกมาแล้วก็บ่ฮู้หยัง ก็เลยบ่ได้ให้เพ่งจิต เพียงแต่เมื่อเห็นภาพพระพุทธรูปนั่งอยู่กลางตัวแล้วก็ประคองจิต ประคองไว้ บ่ให้จิตดับ บ่เอาตรงที่ว่าเพ่งเข้าไปจนดับ ประคองจิตไว้ในระดับนั้น จิตสิถูกพัฒนา เป็นขั้นเป็นตอนไป นี่วิธีของการปฏิบัติ เจริญกายานุปัสสนา รู้กายทั้งปวงทั้งภายในและภายนอก และเพิ่มพุทธานุสติเข้าไป นึกถึงพระพุทธเจ้า เอาพระพุทธรูปเป็นตัวแทนนั่งอยู่กลางกาย จะมีความสุขในปัจจุบันและเป็นวิบาก ตั้งใจปฏิบัติให้ดี แล้วเฮ็ดเอาทำบ่อยๆ ทำเรื่อยๆ บ่อยๆ ดูๆ เดี๋ยวก็เป็น ถ้าเป็นแล้วก็สิง่าย มันยากตั้งแต่ตอนว่าท่านเป็นลำบาก ต้องนึกถึงภาพพุทธรูป แต่ว่าคันเห็นเป็นแล้วง่าย ที่เว้าให้ฟังจั่งซี้ปั๊บกำหนดปั๊บก็เป็นปั๊บทันที อันนี้ตั้งใจปฏิบัติเอา พวกเฮาทั้งหลาย ถือว่ามีศรัทธา เกิดมาพ้อศาสนาพุทธเจ้า เป็นบทพิสูจน์หลายๆอย่าง จงปฏิบัติ อย่าลังเลสงสัย ในการประพฤติปฏิบัติ ในคำเว้าคำสอนครูบาอาจารย์ ตั้งใจเฮ็ดลงมือทำ